สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธ Mini ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่คือ Mini ที่ผมเชื่อว่ามีสไตล์และแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร นี่คือ Mini Pacesetter ครับผม อ่ะเรามาดูจากด้านหน้าของ Mini Pacesetter นะครับ จะเห็นว่าเขาก็จะเสริมแบบตัวถังข้างหน้าแบบเป็นสีเงินนะครับ สลับสีส้มแบบสปอร์ตเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตรงนี้เขาจะ คือว่าสังเกตว่ากระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบทรงทึบเพราะว่าเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเขาไม่ต้องแบบรับอากาศเพื่อไประบายความร้อนเครื่องยนต์เพราะเขาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ช่องรับอากาศตามหลักอากาศพลศาสตร์ก็ยังมีอยู่เพื่อรับอากาศไประบายความร้อนของเบรกนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในความจำเป็นนะครับ เพราะว่า แม้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็ตาม แต่ว่าการขับขี่แบบนี้สมรรถนะนี้เบรกก็ต้องใช้ความร้อนแน่นอนนะครับ เราก็จะเพิ่มสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เป็นครีบอากาศดูสวยงามทีเดียวนะครับ คือจุดหลักของเขาเนี่ยเขาบอกว่ารถคันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากรหัสตัวแรงของเขาก็คือ John Cooper Works นะครับผม John Cooper Works ก็จะเป็นแบบรหัสตัวแรงสุดของ Mini ละเขาก็บอกว่ารถคันนี้เขาบอกว่า inspired by JCW นั่นคือ John Cooper Works ครับเห็นได้จาก ครีบด้านข้างที่โป่งล้อนะครับนี้ โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าชวนให้นึกถึงรถตัวแรงของเขาอย่างใครจำได้นะฮะ จี พี ที่เป็นแบบตัวพิเศษผลิตจำนวนจำกัดนะฮะที่เอามาขายเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็เอาอารมณ์นี่แหละอารมณ์ตัวแรงของเขาเนี่ยมาใส่ในรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเขาจะนอกจากเพิ่มของเรื่อง aerodynamic แล้วเขาจะลดน้ำหนักด้วยนะฮะนี่คือจุดสำคัญของการเป็นรถแข่ง นอกจากแรงม้าแล้วเนี่ยคือต้องลดน้ำหนักตัวรถมาเพื่อสมรรถนะและการขับขี่ที่คล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ เขาบอกว่า เบ็ดเสร็จของอุปกรณ์ต่างๆที่เขาลดน้ำหนักเขาสามารถลดน้ำหนักได้เมื่อเทียบกับรุ่น Mini เอส อี เนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะแล้วถ้ามองด้านในแล้วจะเห็นว่าข้างในเขาจะถอดทุกอย่างออกหมดเลยเพราะนี่คือ feeling รถแข่งแม้จะไม่ใช่รถแข่งเต็มตัวแต่เป็นรถยนต์ที่ต้องนำหน้ารถแข่งทั้งหลายนะ Formula E นี่ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่แบบ มีความเร็วสูงเหมือนกันแม้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ทีนี้เขาก็เพิ่มนี่เป็นสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีไฟกระพริบนะครับนี่คือตามสไตล์ของรถนำเขาก็จะมีไฟกระพริบนำหน้าเขาบอกว่าสปอยเลอร์ท้ายเนี่ยเขาขึ้นรูปด้วย สาม ดี Printing นะครับก็ถือว่ารูปทรงเลยก็จะค่อนข้างหนาหน่อย แล้วนอกจากด้านหน้าแล้วนะครับด้านท้ายเขาก็จะมีวัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็เป็น diffuser ข้อดีของการเป็นรถยนต์ไฟฟ้านี่คือไงรู้ไหมฮะว่า diffuser เนี่ยเขาสามารถเป็น diffuser เต็มความกว้างได้เลยนะฮะเป็นรถยนต์ ถ้าเป็นรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีท่อไอเสียอยู่ใช่ไหมฮะเขาไม่ได้ต้องเป็นเสียพื้นที่ให้ท่อไอเสียบางส่วนแต่นี่เขาสามารถเป็น diffuser ได้เต็มที่เลยนี่เป็นข้อดีเหมือนกันของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ส่วน เนี่ยเขาก็จะใช้บอกว่าเขาใช้สไตล์ของ John Cooper Works เหมือนกันนะครับ ถ้ารุ่น Mini เอส อี ธรรมดาใช้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่พอเป็นล้อแม็กโอ้นี้ สีเหลืองเข้มนะฮะ หาที่ไหนไม่ได้นะฮะโลโก้ Mini อย่างนี้ ล้อแม็กขนาดนี้ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ยาง Michelin Pilot Sport นะครับสำหรับการขับขี่ในสนามแข่งว่านก็ได้นะครับ แล้วก็มี หนึ่งในเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ของ Pacesetter นะคือสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เขาจะเห็นว่าดูดีจะเป็นตัว E นะครับคือการบ่งบอกว่านี่คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของแท้นะครับ สติกเกอร์ก็จะ สวยงามดีนะฮะ แล้วข้างหลังจะเป็นสีแดงสีส้มผสมกันนะฮะ จุดนี้ก็เป็น จุดแน่นอนจุดชาร์จไฟฟ้าอันนี้นะฮะนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อโอเคครับถึงแม้ผมผมขอพูดถึงด้านในนิดหน่อยนะฮะแม้เราจะไม่ได้เข้าไปได้เขาเป็นรถโชว์อยู่เนาะแต่จะบอกว่าข้างในเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาใช้วัสดุคาร์บอนต่างๆ แล้วก็พวงมาลัยก็คาร์บอนนะเขาบอกว่า นอกจากเรื่องน้ำหนักที่เบาแล้วก็เป็นเรื่องของการดูดซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในสนามแข่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอันนี้แล้วเขาก็ถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้ของการเป็นรถยนต์แข่งนั่นก็คือต้องมี roll bar ด้วยนะ roll bar อยู่ข้างหลังนะฮะถ้าใครมองเห็นอามองเฉียงหน่อย ก็จะเป็น roll bar อย่างนี้เสริมความแข็งแรงนะฮะ ก็ถือว่าเป็น รถที่แบบอ่ามีจิตวิญญาณของเป็นตัวแข่งนะอาจจะไม่ใช่ตัวแข่งเต็มตัวเป็นรถที่นำหน้ารถแข่งแต่ว่าเขาก็ต้องมีความ คุณสมบัติต่างๆ ของการใช้รถรถที่ใช้ในสนามแข่งครบถ้วนนะครับผม แม้ต้นแบบแต่มันเป็นการแสดงแนวคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรถยนต์ที่แบบอนุรักษ์พลังงาน ขับช้าๆค่อยเป็นค่อยไป นี่แสดงเห็นแล้วว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถเร็วได้ สามารถโฉบเฉี่ยวได้ สามารถอยู่ในสนามแข่งได้ และนี่คืออนาคตของโลกมอเตอร์สปอร์ตกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ ผมขอบอกนิดนึงว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ย ศูนย์ถึงร้อยเขาอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด วินาที คือจะเร็วกว่าตัว Mini เอส อี เอส อี เนี่ยประมาณ เจ็ด วิต้นๆ เป็นการบ่งบอกว่าแม้แรงม้าไม่ได้มากขึ้น แต่ด้วยการจัดสรรและการใช้ชิ้นส่วนที่เหมาะสม สามารถให้ความเป็น dynamic และก็สมรรถนะที่ดีขึ้น และนี่ก็คือ Mini Pacesetter นะครับผม อยากมาชมคันจริงกันได้นะครับ ก็มาที่ Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วพบกันครับ